ครับกับสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่9 มิถุนายนพ.ศ. 2568ครับสวัสดี FC ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Uc พระโคซิ่ง101ครับ ครับสำหรับคลิปนี้กะมีงัว มาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นงัวยกขั้วนะครับ ชุดซี่โตครับพี่น้องครับแม่ลูก2โคม ทางช่องนี้บริการส่งฟรี200 กิโลเมตรแรกบริการเก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ทางช่องก็จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ แต่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ระยะทางห่างไกล จากส่งฟรีแล้ว ก็ต้องมีค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆซอยกันแต่ว่าถ้ามันไกลกันหลายก็ต้องซอยเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับโทรได้ตลอด24 ชั่วโมงถ้าสนใจ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ขออนุญาตบอกภาษาท้องถิ่นนะครับพี่น้องครับงวดซีโต ในราคา 19,500 บาทส่งมาบ้านมาซองจนเก็บเงินประกอบด้วยงวดอย่างไรนะครับประกอบด้วยแม่ลูกเมียคมนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่สูง140ลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกตัวที่2อายุ2 เดือนกว่า สี่เข่า3 เดือน นี่ตัวแม่เพิ่น ของเก่าเราบ่ค่อยได้ผูกครับพี่น้องครับแต่ว่ากับบ่ถือว่าบ่เป็นเสียกกับเป็นเสียกอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าท่านเก่งมันไหน ก็ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ โค้งสร้างไงครับสูง140ครับ นี่ครับวันนี้ตัวลูกสาวเพิ่นก็ ถือว่า งามในสายพันธุ์ของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ลูกผสมบามันเลือดบามันก็ได้สูงอยู่แล้วครับพี่น้อง น้ำนมแม่ก็ถือว่าโอเคครับงัวน้อย2 เดือน อันนี้ก็จับคู่กับตัวนี้ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผู้ นี่ครับ ลูกบ่เกินตัวที่3แม่สูง130เนี่ยลูกชายอยู่3 เดือนกว่า นี่ครับ4 โตนะครับ 19,500 บาท ตัวนี้สิมีตำนี้ ดูสุดขางนั่นนี่ครับพี่น้องครับผมบอกผมแจ้งผมกล่าวได้ครับพี่น้องครับ ถ้ามีตำหนิผมสิแจ้งกล่าวไปเลย นอกเหนือจากนั้นก็บ่มี ตำหนิอิหยังครับพี่น้องครับ กินยาดีครับปลูกรามเลยครับ นี่ครับ4 โตนี่แหละครับ 19,500 บาท ท่านเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ เอาไปเลี้ยงไปขุน ขายควบบ้วนก็ได้ครับพี่น้องครับเพราะว่าต้นทุนมาแพงนะครับ ก่อนจะซื้อปรึกษากัน ผัวเมียปรึกษากัน พ่อแม่ปรึกษากันครอบครัวปรึกษากัน เห็นดีน้ำกันเราก็ต้องคอยซื้อนะครับพี่น้องครับ ถ้าไม่เห็นดีน้ำกันจะซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับเพราะว่าซื้อไปแล้วมันมีปัญหากันครับ นี่ครับชุดแนะนำสำหรับคนทุนน้อย ถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ขายตาม เนื้อผ้าขายตามเจดมันครับพี่น้องครับเอาโค้มลูกเมียดึงโค้มนี่ครับพ่อแม่พี่น้องก็คงสิเข้าใจแล้วครับพี่น้องครับ อ่ะมึงไงชัดๆครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ